สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเบิ่งโรงทานนะจ้า มื้อนี้มาทำ มื้อนี้มาเฮ็ดโรงทาน
เฮ็ดหยังลงท่านมื้อนี้
อันนี้เพิ่นก็มีแกงหน่อไม้นะจ้าของบ้านใดเนาะจ้านี่ ของบ้านปะกาวมีหน่อไม้นะจ้า มาเด้อจ้ามากินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆค่ะ
ข้าพเจ้าข้าพเจ้า บอก
แกงหน่อไม้อันนี้เจ้านี่มีแกงหน่อไม้นะคะ ของเจ้านี่มีจ้า อันนี้มีขนมปังนะจ้า คุณแม่เพิ่นมาแจกขนมปัง อันนี้โรงทานขนมปังนะจ๊ะ อันนี้โรงทานส้มตำจ้าตัวบรรยากาศเก่าๆนะจ้าเนาะค่ะอู้จะแซ่บอะจ้า อันนี้เจ้านี้ส้มตำนะจ๊ะ อันนี้ของวัดโพกำนะจ้า คุณแม่ก็ตำส้มตำนะจ้า บ้านไหนจ้านี่
บ้านโนนแสวงจ้า
โอ้จ้าวัดสวรรค์
จ้า
แต่ท่าได้เลยค่ะคุณแม่
จ้าจ้าจ้าว่าเป็นหยังจ้า
คุณคุณแม่คุณพี่ <laughs> คุณน้องว้ายคุณน้องเหรอเนาะ
คักหลาย
แต่ของเฒ่าเราจะเอิ้นคุณพี่ยังไงเนาะเพิ่นเพิ่นกำลังสาวๆอยู่
จ้า ผู้สาวสาวจะได้รับเพื่อเห็นผู้สาวเนี่ย
มาได้จ้าผู้ใดอยากส้มตำบ้านๆเฮาเด้อค่ะ ส้มตำรสเด็ดนะจ๊ะ สิพาไปเบิ่งหลายๆร้านนะจ๊ะมื้อนี้เราเบิ่งร้านส้มตำก่อนนะจ๊ะ
จ้า
แซ่บแล้วจ้า ไปเบิ่งบ้านร้านอื่นต่อนะจ๊ะเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวจี่นะจ๊ะ ไปลงทางข้าวจี่ ไปเบิ่งบรรยากาศบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้าเฮามาออกบูธนะคะออกบูธลง งาน หมู่บ้านศีลห้านะคะ อันนี้บรรยากาศ
ของเพิ่นครับของเพิ่นมาแต่ไกลอยู่
อันนี้ก็จ้าอันนี้มาเบิ่งข้าวจี่บ้านๆเฮาเด้อค่ะ
มันต้องเฮ็ดแหมๆแม่ ไปกินอยู่รถ
อ่าอันนี้ถ่ายทำเว้ยน่ะไม่แข็งงาม
สี่โมงแรกก็สิได้เมียบ่ได้เมีย
เพื่อเรื่องการอย่างมากบ่ พวกก็ไม่ให้ดอกโวดมีขนมทุกอย่าง คนอยู่ซ่องก็บอกโวด
สิได้ไปเก็บบูธใส่
ให้เบิ่งบรรยากาศนะจ้าบรรยากาศข้าวจี่ ผู้เฒ่าอยากกินข้าวกี้แล้วจ้าเป็นแถวเลยค่ะ <laughs> ผู้เฒ่ามันมาข้าวกี้แล้วจ้าเป็นแถวเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้มันก็สิเป็นโต๊ะจีนจัดรับแขกนะจ้า
เป็นกับมาร่วมงานมีทั้งภาคของตำรวจภาคของนักเรียนภาคข้าราชการหลายๆส่วนครับเพราะว่าเขาต้องเกิดเป็นหมู่บ้านสิงหาถือว่าสิงหาก่อรักษาได้ถือว่าดีหลายครับพี่น้องครับได้ข้อหนึ่งสองข้อครับต่อไปครับผมเพื่อ
อันนี้เป็นโต๊ะจีนนะจ้า สิมีโต๊ะจีนพร้อม อันนี้ประจำงานหมู่บ้านศีลห้านะคะ
พัฒนา พุทธศาสนาครับผมให้เจริญก้าวหน้าไป
ของจังหวัดอุดรธานีจ้า
มีทั้งการดูแลการดูแลความปลอดภัยการดูแลเอาใจใส่พี่น้องการอยู่การกินมีทั้งวงโปง
ข้าวกี้นะจ้า ที่บ้านไหนน้องพ่อ อ๋อบ้านม่วงบ้านนี่แต่ว่าจ้า
ม่วงอยู่อำเภอโนนสะอาด
มาแล้วจ้าใครอยากข้าวกี้แล้วจ้า
ผู้ใหญ่จังหวัดนะครับผู้ใหญ่บ้านกับตำบลหนองจานนะครับจำนวนสองโต๊ะ
ข้าวกี้ร้อนๆนะจ้า
ผู้ใหญ่สถานสุวรรณคน ยังไงก็หันมาคุยท่านด้วยแล้วกันนะครับ ท่านทัศกรท่านแสงไทยนะครับท่านนาย
อันนี้ภายในงานเพิ่นนะจ้าหมู่บ้านศีลห้าจ้า
แล้วก็แม่บัวไขนางอรพินนาง ทมนวัน
จ้า
นางสาวธนานิตนะครับอีกหนึ่งโต๊ะนะครับรวมทั้งสิ้น สามสิบ
สี่นาฬิกาครับก็จะมาตรวจเยี่ยม
นี่แหละจ้างานเพิ่นจ้าหมู่บ้านศีลห้า
หมู่บ้านดอนม่วงหมู่สามนะครับมีสองหมู่บ้าน คณะกรรมการท่านจะ
เรื่องบรรยากาศรอบๆบ้านรอบๆงานนะจ้า
เลือกหมู่บ้านไหนหรือเลือกทั้งสองหมู่บ้านจะมีเกณฑ์การประเมินนะครับถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะได้ไปต่อนะครับก็ถือว่า เป็นเกียรติของชาวอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเรานะครับเป็นเกียรติของคณะสงฆ์ ของตะวันออกหรือเปล่านะครับก็ถ้า ผิดก็ขออภัยนะครับจากอำเภอต่างๆทั้งหมดเก้าอำเภอใช่ไหมท่านผอ.สมคิด ที่จัดนิทรรศการนะครับ โอ้ท่าน ท่านประธานสภาของ ทะเบียนนะครับหกหกหนึ่งเจ็ดนะครับรถอุดรวาปีนะครับที่จอดอยู่ทางด้าน
มันก็สิมาตั้งสินค้าโอท็อปแล้วจ้า สินค้าโอท็อปทั้งแต่ละอำเภอแล้วจ้า
ประตูโขงทางด้านทิศใต้ ก็ยังไงก็ ให้เคลื่อนรถกันด้วยนะครับ
อันนี้อำเภอวังสามหมอวังสามหมอ
ตอนนี้นะครับ
อันนี้ของอำเภอศรีธาตุนะจ้าศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุนะจ้า ของจังหวัดอุดรธานีนะจ้า เบิ่งสินค้านะคะ
ต้อง
ก็สิมีผัก
ขออนุโมทนากับคณะสงฆ์
มีผักอิ ผักสวนครัวนะจ้า
อำเภอกุมภวาปี โดยการนำ ของท่านพระครูอุดมกิจจาภรณ์จาธ
อันนี้ของอำเภอกุอำเภอกุแก้วนะอำเภอศรีธาตุนะจ้า
ุ และคณะสงฆ์อำเภอบ้านดุง
สิมีกระเป๋า
โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู
สินค้าโอท็อปนะจ้า
พัฒนา
มีแต่งามๆนะจ้า
ถาวรกุล
มีร่มพร้อม
เจ้าคณะอำเภอบ้านดุงและคณะสงฆ์อำเภอบ้านดุงอีกหนึ่งหมื่นบาทสาธุแล้วก็ส่วนตัวของเจ้าอำเภออีกสามพัน
สิมีผ้าถุงค่ะ
สาธุ อ่าแล้วก็คณะสงฆ์ของทั้งหมดที่กางอยู่ในวัดขณะนี้ นะโดย อุดหนุนน้ำโพลลิตของเบียร์ช้างหนึ่งหมื่นสองพันบาท
อันนี้กระเป๋าเพิ่นนะจ้า งามๆนะค่ะเนี่ย
สาธ
กระเป๋าแม่งามๆจ้ะ
ุ อ้าวอำเภอไหนอีกเนี่ยมัน
กระเป๋า
อำเภอกู่แก้วเด้อบาทเลย หนึ่งบาทนะสาธุนะฮะ
อันนี้ของอำ
อ่า อันนี้ก็เป็นในนามของคณะสงฆ์นะที่มีน้ำใจนะ
ของตำบลบ้านม่วงนะคะ
เป็นคณะสงฆ์ที่มาร่วมจัดนิทรรศการร่วมด้วยช่วยกันให้กับอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะให้มีสีสัน นะให้มีความงดงาม นะโดยยิ่งเป็นเป็นหน้าตาของคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานีงานนี้ไม่ใช่เป็นงานของอำเภอประจักษ์ ศิลปาคมอย่างเดียวไม่ใช่เป็นงานของหมู่บ้านต้นแห่บ้านดอนม่วงอย่างเดียว เป็นงานหน้าตาเช้า ซึ่งขณะนี้คณะกรรมการตรวจเยี่ยมก็กำลังดำเนินการอยู่ที่อำเภอกุดจับวัดคำเจริญบ้านเมืองเปีย นะ แล้วก็ภาคบ่ายนี้ก็จะเข้ามาที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมของเรา โดยมาที่วัดคำเจริญ วัดจุมพร หมู่บ้านต้นแห่ ยังมีบ้านเจ้าภาพ แม่บ้านดอนม่วง วันนี้ก็จะได้นำเชิญต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมอีกคณะหนึ่งก็ชาวบ้านเชียงกรม นะตำบลนาม่วงเช่นเดียวกันวันนี้ เรามีนางฟ้อนสามคณะ นะวันนี้มีนางฟ้อนสามคณะที่จะมาสร้างสีสันมาต้อนรับ คณะกรรมการตรวจเยี่ยม นะโครงการ
อันนี้ของอำเภอกู่แก้วค่ะ
โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้า
อันนี้ของบ้านคอนสายบ้านบ้านเจโฮมนี่ละจ้า
นะโมทนาสาธุเด้อ
มีสินค้าอะไรคะคุณแม่คะ วันนี้มีสินค้าอะไรคะ
นอกจากนั้นวันนี้จะมี
วันนี้มีห่อขนมหมกแก้ว <laughs> ขนมเทียนแก้วแล้วจ้า
การแสดงของหนูหนูนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองปัง นะโดยการนำของท่านผอชัยวัฒน์ใจราช
อันนี้ของวัดสว่างอารมณ์บ้านคอนสายนะจ๊ะ
นะผอโรงเรียนบ้านเมืองปังและคณะคุณครูผู้ฝึกซ้อมก็มีอาจารย์อร
อันนี้ของคุณแม่บ้านนะจ้า ดอกกระเจียวค่ะ
บ้านวังแค่อำเภอ
วรรณปินวโร
อันนี้
กู่แก้วค่
ได้นำเอา
บ้านว่างแขของอำเภอ
ะ
นักเรียนบ้านเมืองปัง
กู่แก้ว อันนี้ก็สิเป็นโซนของอำเภอกู่แก้วแล้วจ้าสินค้
มาแสดงเรื่องอยู่บ้านรักษาศีล
ป้า
า
ห้า
แตนบ้านดอนแคน
ค่ะ
วันนี้นะเราจะได้ชม
ค่ะตะกร้าก็บ้านดอนแคน
จ้า
กิจกรรมกันหลายสิ่งหลาย
อันนี้บ้านดอน
ผ้าถุงก็
อย่าง
แคนจ้
บ้านดอนแคนของค
นะ
า
อใหญ่
อันนั้นก็
บ้านดอนแคนตำบลค้อใหญ่นะคะ
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกันพี่น้องทั้งสิบอำเภอ
อันนี้ขนมสินค้าโอท็อปของ
บ้านใกล้บ้านไกล
สินค้า ของตำบลค้อใหญ่นะคะ
นะมาแล้วให้มีความสุขเด้อ นะให้สดชื่น
ตำบลคอดอนแคนจ้า
ร่าเริงแจ่มใส เบิกบาน
ขนมมันนั่งเล็บนะจ้าเด้อค่ะ
คิดดีพูดดีทำดีเด้อนะ เออโหมดไปเยี่ยมไปยามโรงทานด้วยนะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้า
เออโรงทานด้วยนะมีของกินไหม
อันนี้ของอำเภอกูแก้วนะจ้านี่ค่ะ
นะของนาก็ได้ขอออกมาก็ได้ อ่าสำคัญอะไรไปก่อนนะขอเชิญก่อน
ของอำเภอกูแก้วนะคะ แต่ของอำเภอบ้านใจโฮมนั่นล่ะจ้า
เป็นพระเอกก็ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่แล้วกันนะครับ
ซุ้มประตูงามๆนะจ้า
ในการเรียนงานจัดงานครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นบุญกุศลของ
งานสินค้าโอท็อปของแต่ละอำเภอนะคะ
ชาวบ้านและก็หมู่สามเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับก็ต้องกราบ
อันนี้เป็นผ้าไหมเสื่อไหมจ้า
นมัสการขอบคุณนะครับพระเถรานุเถระที่มาช่วยให้ข้อมูลกับพิธีกร
อันนี้ของอำเภอไชยวานนะจ้า
นะครับในบางตำแหน่งบางชื่อซึ่งอาจจะ
ของอำเภอไชยวาน
ผิดพลาดไปนะครับในช่วงนี้คง
ของอำเภอไชยวานนะคะ
ผิดพลาดคงยังไม่เสียหายอะไรมากนะครับถ้าเห็นว่าพิธีกรได้แจ้งชื่อแจ้ง สมณศักดิ์ นะครับหรือแจ้งตำแหน่งออกไปผิดพลาดนะครับ ให้
เสียเพิ่นงามๆเด้อจ้า
รบกวน
เสื้อ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะครับ พอหลังจากประมาณ
คุณแม่บ้านเพิ่น
สิบสี่นาฬิกาได้เอ่ยนามไปท่านคงจะรู้ว่าท่านเสนอมาตราไปแล้วนะครับ
อันนี้สินค้าโอท็อป กระเป๋าผ้าจ้า
ประการนี้นะครับนางกวีพงษ์นอกนะครับมาสาแทนผู้ในการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีครับท่านเป็น นักวิชาการศาสนาชำนาญพิเศษครับ ขอไปครับ
งานใหญ่มากนะคะ
ภารกิจอยู่ตรงไหน
อันนี้อำเภอหนองหานจ้าหนองหาน
ก็มา สร้างคุณงามความดี
หนองหานอุดรนะจ้านี่
ใน ประวัติศาสตร์ของชาวอำเภอประจักษ์
ก็สิมีเอกลักษณ์ของหมอกรรเชียงนะจ้า
ศิลปาคมนะครับ วัน
อันนี้ของผลิตภัณฑ์บ้านเชียงนะจ้า
ที่มีการเปรียบเทียบโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรม พระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติที่ทุกท่านนะครับเป็นเกียรติแก่ทุกท่านเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่วงศ์ตระกูลนะครับที่ทุกภาคส่วนทุกท่านได้เดินทางมาร่วมงานอันเป็นมงคล
อันนี้หมอบันเชียงนะจ้าหมอบันเชียงจ้า
นะครับถือว่าบริเวณจัดนิทรรศการมีนิทรรศการจากไหนบ้างครับท่านผอ.พงคิดครับ ครับ
ท่านมาออกงานทุกทุกอำเภอนะจ้า
นะครับ ก็ บริเวณซุ้มที่มีซุ้มทางเข้านะครับมีแลนด์มาร์คสำหรับถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป ตอนนี้มีกลุ่มแม่บ้านนะครับ ที่บริเวณห้องน้ำนะครับ
อันนี้อำเภอกุมภวาปีจ้า
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็
มีสวนธรรมชาติ
มีนิทรรศการนะคะหมู่บ้านต้นแบบหมู่บ้านรักษาศีลห้าจากอำเภอต่างๆในจังหวัดอุดรธานีได้มาร่วมนำ นำ
อันก็สิซุ่มมาเฮามาถ่ายรูป
อำเภอ
ซุ้มผู้ชาอันหมู่บ้านศีลห้านะจ้า
พระครู
นี่แหละก็ซื้องานเพิ่นจ้า
นิทรรศการจากคณะสงฆ์
สาธุเด้อค่ะขอให้ลูกโชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะเด้
อำเภอไชยวานนำโดยพระครูวิชัยสิทธิกร
อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
นิทรรศการจากคณะสงฆ์จากอำเภอ
รักกศนนะครับ
อันนี้เพิ่นก็สิไว้ถ้า
นำโดยท่านผอ
ทานให้พระสงฆ์เพิ่น
พระประภาพิทักษ์สุโธ
ฉันเพลนะจ้าเนาะ
วันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมจัดนะครับ
จ้าคนก็หลายมาจักหน้อยวุ่นวายกะ
แล้วก็หน่วยงานที่สองนะครับโรงพยาบาล
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อลำเพลิน เจ้โฮมลำเพลิน Official มาถ่ายหมู่บ้านศีลห้าให้เบิ่งจ้า
ส่งเสริมสุขภาพตำบลเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชินีตำบลนาม่วงนะครับ
เอาแค่นี้ล่ะเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ
ท่านผอรพสตนะครับท่านสิริชัยสายอ่อน
สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะบ๊ายบาย
ท่านสาร